บนเรือมีคุกหรือว่ามีตำรวจไหม บนเรือไม่มีคุกแบบบนบกอะไรที่เราเคยเห็นนะครับ อาจจะเป็นห้องที่ใช้ควบคุมในช่วงสั้นๆเฉยๆครับ เพราะว่าทริปเรือเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานเป็นเดือน สองสาม เดือนนะครับ เป็นทริป เจ็ด วัน สิบ วัน สิบสี่ วันอะไรแบบนี้ จริงๆอ่ะผมไม่เคยเห็นคนที่ทะเลาะกันรุนแรงเลยนะ ตั้งแต่ทำงานมา สาม ปี แบบเมาแล้วชกต่อยกันอะไรนี้ไม่ไม่เคยเห็นเลย บนเรือไม่ได้มีตำรวจนะครับ จะมี Security Guard คอยดูแลตลอดรอบเรือเลยครับ แต่จริงๆผมเคยได้ยินมาเหมือนกันเกี่ยวกับเหตุอาชญากรรมนะ เป็นคู่ผัวเมียนะครับ ในเรื่องที่ได้ยินมาแต่ผมไม่สามารถลงรายละเอียดได้มากกว่านี้นะครับ เอาจริงๆอ่ะคนอยู่บนเรือเยอะมากครับ สี่พัน ถึง หกพัน คนเงี้ย เหตุการณ์อะไรเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่บนเรือเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดมากๆครับ รวมถึงกล้อง ซี ซี ที วี รอบเรือด้วยครับ แล้วก็เรื่องการขโมยเนี่ยผมยังไม่เจอเลยนะ แม้แต่ของผมเองเนี่ยที่วางลืมไว้เนี่ยก็ไม่เคยหายครับ ไม่ว่าจะเหตุการณ์แบบไหนเนี่ยเรือจะเน้นการป้องกันมากกว่าการแก้ไขทีหลัง